ยัง
อะไรนะคะ
ไม่เข้าใจใช่ไหมมา
ยังไม่รู้เลยเธอพูดถึงเรื่อง
ลบ ความจำให้มา
โอ้ลำความจำให้ <laughs> เดี๋ยวอยู่ใกล้กันไม่ได้โควิดระวังใจเย็นใจเย็นๆเข้าใจไหม
ลูก ลูกกูตายแล้ว
โอ้โหตายเนี่ยอู้สะบัดขึ้นสะบัดทองอย่าทำอย่างนั้น
ลูกกูตายแล้วมึงไม่รักกู
โอ้รักรักค่ะ
อ้ามกล้องก่อน
โอ้รักค่ะรัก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 
มึงอยากกลับมาใช่ไหม
อะไรนะ
มึงอยากกลับมาใช่ไหม
ไม่เราต้องไปทำธุระอยู่ในหน่วยอีก
หน่วยไหนใคร
ฮะ
กรมแกนะ
ใช่ไงที่กรมไงที่เราพาเธอไปไงใช่ไหม
จำได้เหรอ
จำได้สิคะ
จำได้เหรอจำได้เหรอ
โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ
ที่มึงขี่รถแกล้งกูใส่สีม่วง
โอ้ อันไหน
ตอนนี้กูจะไม่ยอมมึงแล้ว
ยอมอะไรคะ
มึงขี่รถหนีกูไม่ต้องมาพูดเลย
ตอนไหน
ตอนกลางวันนั่นแหละ
โอ้เราขอโทษเราไม่เห็นเธอจริง
แล้วก็ ไปอยู่นู้นแกก็วิ่งกูอีก
วิ่งไหนเราไม่เห็นเธอก็เธอแอบเราไง
แกบอกว่านอนกูไม่นอนกูไม่นอนละไปละ
ใช่เหรอ
มึงไม่รักกู ก็ได้
โอ้รักรักค่ะรัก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 จริงไง
กูไม่ยอมมึงนะ อย่ามาขู่ค่ะ
ไม่โกหกเราอยู่คนเดียวค่ะ
มาเร็ว
เฮ้ยอยู่หอมไม่ได้
เธอน่ะครั้งเดียวเอง
โอ้เอา เอา
อาบน้ำยัง
ยังไม่อาบเลยเหม็นเลย
เหม็นอะไรอ่ะ
เกรงใจ
ไปล้างน้ำเนี่ย
เรายังไม่อาบน้ำไง
ไปเอามาแก
ไม่อาบเดี๋ยวเราไปก่อนเราไปทำงานก่อน
กูไปกรมได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่ให้คนนอกเข้าค่ะ
เข้าได้
เฮ้ยไปแล้วโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกัน
เดี๋ยวถ้ามึงมาหากูเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เอาขนมมาให้ไงอยู่ในบ้านไง
ขอบใจนะ
จ้าขอบใจจ้า
บางวันนี้ทำส้มตำนะ
โอเคเดี๋ยวไปตามส้มตำกินบ้านหนูอีกเนาะ
บ้านแก
เออ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตามโอเค
โอ้แม่งก็ไปนะไปบ่อยจังเลยอะตา
โอเค
ต่อ
<laughs> วิ่งอะไรเราเหนื่อยพอแล้วเราจะไป
นั่งศาลาต่อปะ
ไม่เราจะไปทำงานแล้วค่ะ
ทั้งไปทั้งยังไปด้วย
ไม่ไปรออยู่นี่แหละเราไปทำงานก่อน
ข้าไม่อยู่
เธอจะไปไหน
ไปกรมเลย
ไปไม่ได้
ไปได้นี่
ไปไม่ได้ค่ะ
คุณไปได้ทำไมกูไปไม่ได้ ไปได้ไม่ไปได้เลย
<laughs> ก็เขาความคนนอกเขา
เข้าได้
ไม่ได้ค่ะ
เข้าได้จะทุกจานะเข้าได้
โอ้ เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวไปทำงานแล้ว
มึงไม่รักก
ลาก็ยังกอดแล้วไงคะ
ู จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
เฮ้ยมึงช่วยขัด มึงช่วยสอนให้กูขับรถบ้าง
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสอนขับรถให้โอเคไหม
เอาคนเนี้ย
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเราไปก่อน
คันเนี้ย เดี๋ยวกระจกจะแตก
แต่ก็ดีรถล้มมาดิ
ล้มยังตายยัง
ล้มตายแล้ว
ขอมึงตายไวๆนะ
<laughs> บ้าเปล่าผมแช่งให้คนอื่นเขาตาย
โทรศัพท์แล้วก็มือ
<coughs> โอเคมีอะไรก็ไลน์มานะ
จะไลน์หาตลอดไป
จ้า ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ว
รายการนักนะบ๊ายบาย FC ก่อน FC เขาคิดถึงบ๊ายบาย
ฮะแบ๊กไปเล่นก่อน
อะไร
เล่นหน้ากล้องก่อน
เล่นหน้ากล้องอ่ะบ๊ายบาย FC ก่อน
คราวหลังกูจะไม่ยอมแล้วนะกู
โอเค
ไอ้ฟางอาร์ตโอไว้ให้มึงให้มึงดูด้วย
เหรอ ใช่เหรอวิดีโอเธอทำอะไรตอนนั้นนะ
ที่อยู่ร้านขายกาแฟ
เหรอโอเคเราไปก่อน
นะครับไหม
รักค่ะ เฮ้ยพอแล้วแพนเดี๋ยวรถล้มไปแล้ว บ๊ายบาย FC แล้ว โอ้ยไร้กาดนักนะดูหอมแก้มเรา